คลิปนี้เป็นการบันทึกเหตุการณ์ฉุกละหุกที่ผมไม่ได้ใช้โปรแกรมอัดคลิปตามปกติ
เอ้ยก็ก็มี
แต่เพราะเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้าที่น่าสนใจ ผมก็เลยตัดสินใจกดบันทึกไว้ทันที
เนาะ
เนื้อหาในวิดีโอนี้
เยอะ
ชีวิต
จะเกี่ยวกับการเล่น End Game อย่างที่สองของเกม
ตัวจบการ
Genshin Impact นั่นคือโรงละครในจินตนาการ โดยปกติแล้วผมมักจะเก็บดอกไม้ไม่ครบ หรือทำ challenge ไม่สำเร็จทั้งหมด
ความเสียหายสูงสุดเลย
เพราะตัวละครไม่ตรงกับที่เกมต้องการ หรือบางครั้งก็เจออีเวนต์ยากๆแต่ในครั้งนี้
ความเสียหายสูงสุดในครั้งเดียวไงเออ
ผมสามารถเก็บดอกไม้ได้ครบทุกดอก และทำ challenge ได้สำเร็จทั้งหมด
เบิร์ด แถวสูง
ผมรู้สึกภูมิใจมาก ก็เลยอยากจะบันทึกคลิปไว้ซะหน่อย
อืม
กำจัดศัตรูหก
หกตัวนะหกตัว
ความ
แล้วก็ด้วยความฉุกละหุกผมก็เลยไม่ได้ตั้งค่าให้บันทึก
อุ้ย
ความเสียหาย
เสียงของผมณตอนนั้นไปด้วย
เราโดน damage ร้อย
ฉะนั้นเสียงที่คุณได้ยินณตอนนี้เนี่ยเป็นเสียงพูดที่ผมพูดในโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ
มากที่สุด หมื่นหมื่นสี่
แล้วนำมาใส่มันอีกทีนะครับ คือคลิปวิดีโอจริงๆเนี่ยมันจะมีแค่เสียงเกม
ตัวละครที่เรารวมเจ็ด
แล้วก็เสียงเพื่อนผมที่คุยกันเบาๆเท่านั้นเอง
อ่าโคตรแทริกะ
สมทบ
<laughs>
มีแค่แต้ม
แต่นี้มีหมดเลยอะอีคีให้ทุกอย่างคีอะ
คลีคลีแต้มแต้ม
อืม
เดียเดีย
โอ้
นาฮิดานาฮิดาแต่ดารีแต่
โคตรงงแน่นอน
โหดยากเพราะฉะนั้นเวลาในการแสดงแปดนาทีสี่สิบสี่วิ
โอ้
กลับไปห้องเตรียม
หลังจากเล่นโรงละครจบแล้วเนี่ย ผมก็ได้ไปเก็บรางวัล และต่อด้วยการเก็บเอฟเฟกต์ระหว่างเดินของจงหลี ซึ่งเป็นเอฟเฟกต์ที่ช่วยเพิ่มความสวยงามเท่านั้น คือถึงแม้ว่า challenge มันจะค่อนข้างยากนะ แต่ว่าถ้าคุณเรียนรู้วิธีเล่นมันก็จะผ่านได้สำเร็จครับ
ซิกดูช
แล้วเล่นยังไงถึงผ่าน แล้วผมเจออะไรบ้างก็เดี๋ยวลองไปดูในคลิปนี้เลยแล้วกันนะฮะ
<laughs> รู้ครับรู้เฮีย
霹靂先陣。いざ。
ถ้าคุณสังเกตดีๆเนี่ย puzzle นี้มันมีอยู่ในที่ Chasm ของหลีเย่นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่เล่นผ่านตรงนั้นมาแล้วเนี่ย
แล้วไงวะ
ผมว่าคุณเข้าใจได้ไม่ยากแน่นอน
はっは甘い。新天道地。霹靂先陣。揺らぐことなし。はっ。招かれざる客。堅如盤石。
หินระเบิดเหรอ
天道ここにあり。難攻不落。
もう。もう、ひどいっす。
天道万象。岩山八九。隙あり。隙あり。せやはっ天道ここにあり。霹靂先陣。せはっやふっはっ隙あり。はっせふ天道万象。
คงไม่ได้คิดไว้แหละ อันนี้คงมาแบบมาทีหลังอะคิดว่านะ
隙あり。はっはっ天道ここにあり。ふっふっふいざせはっはっふ隙あり。せ
ไอหินต่อบัฟเหรอ
天理チョーク。
ไม่ทัน
มีสองอย่างที่คุณน่าจะสังเกตได้แล้ว หนึ่งเลยคือโล่ของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นใน dungeon นี้ สองก็คือ การที่คุณตีมันเปล่าๆเนี่ยไม่ได้แน่นอน เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมาตีแร่ก่อนเพื่อรับ buff นะฮะ
甘い。やふっ隙あり。はっ隙あり。はっはっはふっやはっ甘い。天道ここにあり。ふっせ隙あり。剣女盤石。はっふっ隙あり。天理チョーク。ふっふっせふっはっふっ隙あり。はっはっ難攻不落。天道ここにあり。さっふっはっ
เรื่องสุดท้ายมั้ง
いざはっせ隙あり。何
หินแตกโลแตก
岩山八九天道万象。さっふっはっふっ隙あり。せはっやふっ隙あり。
เสาพร้อม
天理チョーク。はっはっはっ隙あり。はっやふっ。
เออ
เรียกได้ว่าปางตายนะครับ กว่าจะได้เอฟเฟกต์นี้ขึ้นมา ไหนๆก็ไหนๆลองไปเช็คหน่อยแล้วกันว่ามันเท่แค่ไหน และขอบคุณทุกคนที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
อะไรวะไอ้เหี้ย
อะไร
ที่เนี่ยพี่มันปฏิไอ้สัตว์
เหมือนลมตด
ตดไอ้เหี้ย กูจะเป็นออร่า